กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางสาวลำพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวลำพรเองก็อยู่ป่าอยู่ดอนพี่แหละเนาะมาเปิดคลิปอยู่ป่าเนาะ หาเนื่องจากว่ามื้อนี้เราก็เดินทางมาหาทางเอื้อยฮวงเพิ่นเนาะ ซึ่งอ่าเอื้อยฮวงเพิ่นก็ เมื่อก่อนหั้นเราได้พ้อเพิ่นเพิ่นไปขายเห็ดเนาะอยู่แคมทาง อ่ามื้อนั้นเราก็เข้ามาหาแล้วก็มาโอ้ลมทางเพิ่นแล้วเนาะและมื้อนี้เราก็มาหาเพิ่นอีกเนาะเนื่องจากว่ามื้อนี้ก็มีอ่าข้าวสารหนึ่งกระสอบแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งมามอบให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดทางสาวลำพรก็สิเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นก่อน เอ้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางสาวลำพรก็สิเข้าไปหาอ่าทางเอื้อยฮวงเพิ่นเลยเนาะ มื้อนี้ก็มากับอ่าบ่าวพามีคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นแหละเพิ่นก็ย่างก่อนแหละเนาะ ตอนนี้ก็สิเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนเพราะว่า อ่าเรามีข้าวสารเนาะก็สิให้เพิ่นมาเอาช่วย มื้อนี้ก็เอารถกระบะมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เข้าทาง อ่านาเพิ่นบ่ได้เนาะเพราะว่าทางมันแคบหลาย ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงนาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังเป่าเลยพี่น้องบ่มีคนเนาะ
ฮอดบ่อนพักบ่อนเซาเพิ่นแล้วแต่ว่าบ่เห็นไผเนาะ
อยู่บ่เนาะ
เอื้อยฮวงอยู่อยู่บ่
บ่มีไผเด้อพรเลย
เออบ่มีไผเลย
โดย บันไดเคียงกันมากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบันได
เออ
จั่งใดบัดนี้ เราสิบ่ได้มาเสียเที่ยวบ่
เพิ่นบ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย
จั่งใดบัดนี้พี่น้อง จั่งใดน้อบัดนี้
เอาจั่งใดน้อน้อง <laughs> บ่มีแนวติดต่อเพิ่นโทรศัพท์โทรศัพท์เพิ่นก็บ่มีเนาะ คันสิโทรหาก็ได้
ปลูกหมากแตงโอ้เพิ่นปลูกหมากแตงมีกกกล้วยกกอันนั้นเพิ่นเด้พรเอ้ย
โอ้แม่นบ่
โดย แต่เพิ่นดำข้าวบ่ดำกล้าเด้นี่ ปลูกสวนหมากแตงเพิ่นเดะเพิ่นปลูกหมากแตงเดะหั้น
โอ้เพิ่นก็คนขยันอีหลีเนาะ
แม่น อืมพี่น้องเอ้ยจั่งใดบัดนี้บ่พ้อเพิ่นซ้ำ
อยู่สวนก็บ่มี
เพิ่นก็ปลูกหลายแนวอยู่อันนี้เนาะ
เห็นแต่ ถามเด็กน้อยเขาเจ้าเลี้ยงงัวน่ะบ่น้อง
อืม ปะไปถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่ะโดยไปถาม น้องๆเขาเจ้าก่อน
ของเรือนบ่อยู่เลยเนาะอันนี้เนาะไปหาเฮ็ดขายบ่หรือว่าจั่งใด ลูกน้อยก็พาไปเนาะ
มามื้อนี้ก็บ่พ้อเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็สิย่างไปถาม น้องๆเห็นเขาเจ้าเลี้ยงงัวอยู่เนาะ ล่าบ่ฟ้าวไปเด้อ ขอถามแหน่บ่ฟ้าวไป โดย <laughs> บ่ฮู้สิถามไผเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปทุ่งไร่ทุ่งนาหั้นก็มีแต่ทุ่งนาหั้นนะบ่เห็นคนเห็นแต่เด็กน้อย อ่ะ
คือว่ามื้อนั้นเพิ่นว่าลูกเพิ่นซื้อ
ถามน้องๆนี่แหละ
ลูกเพิ่นซื้อก้านบ่เพิ่นว่ามื้อนั้นน่ะ
โดยแม่นๆลูกเพิ่นชื่อการ
อวยพรมาบุกป่านะพี่น้อง
โดย
งัวเจ้าของ
ผักขะแยงก็หลายๆน้องพามีแกงหน่อไม้เนาะ อืมไปทางใดเด้บัดนี้ทางนี้บ่ล่าบ่ฟ้าวไปเด้อขอถามแหน่
โดยน้องการบ่ค่ะเอ้าครบแล้วพี่น้องเอ้ยจังได๋อันนี้
อ้าว
บ่หามเจ้าของเถียงเพิ่นบ่อยู่บ่
งัวหลายแท้นี่
ถามเพิ่นว่าอวยพร
โดยล่าขอถามแหน่ลูก เจ้าของเถียงนี่เพิ่นไปไสลูกเห็นบ่ฮะเพิ่นไปลกก้า เออเพิ่นไปลกก้ารับจ้างบ่โอ้โดย อยู่ไสลูก
เที่ยงไปอีก
ฝากทุ่งนาไปอีกบ่
ไปอีก
โอ้ย่างไปไกลเติบบ่ไกลเติบบ่ไปนี่
บริไกลอีกไปอีกนั่นเองแหละ
ไปอีกหน่อยหนึ่งอืมโดยบักหล่าซื้อแนวใดลูก
เอ็ม
ชื่อเอ็มโดยสบายดีน้องเอ็มเด้อโดยน้องเอ็มเลี้ยงงัวเนาะ
ลูกเพิ่นสบายดีล่ะ
โดยสบายดี
สวัสดี
เออน้องการบ่
โดย
อืม
ให้แม่ไปใช้สนาม
อยู่ลงไปลกกายนะขับเอ็ม
ลงโลกา
โอ
อืม้
ไก้ลเติบบ่
เอ้ยนะให้หัน
อ๋อเจ้าเลี้ยงงัวบ่
อืม
คืองัวนี่บักหล่าเลี้ยงงัวเพิ่นบ่ล่ะอ๋อจักโตหะ
หมูฮะ
โดย
โดย
หมูยังถนัด
ยังบ่ทันนับ โอ้เลี้ยงแนวใดยังบ่ทันนับงัวเลี้ยงอยู่กะโอ้
อ๋อ
วัวฉันห้างอยู่หูฮะวู้หมูมันอยู่
อ๋
โอ
วัวเขาปิ้งมา
อ
้ โดย
โดยโดย
งัวหลายเจ้าอะลีเนาะ
ไกลบ่หามแต่แม่เจ้าบ่โลกานี่ไปบ่ไกลปานใดบ่
อืม
อืมเดี๋ยวอ้าย
ไปเอ็ม
อ่ะไปหาแม่แก้วก่อนเด้อ
เชื่อได้ไหม
โดย
<laughs> ลูกเพิ่นเนาะพี่น้องไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิไปหาเอื้อยฮวเนาะพาเอื้อยพรมาหมุนโคกไว้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปพ่อแม่พี่น้องหำกัน
โดย ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางเฮาก็สิไปหาเอื้อยฮวเพิ่นเนาะได้ยินน้องๆบอกว่าเพิ่นไปลกการับจ้าง ตอนนี้ก็มาอีกฟากทุ่งนาหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่ทันได้พบเอื้อยเพิ่นจักเทื่อเนาะ มื้อนี้เบิ่งทรงสิได้หาเห็ดมาแกงแล้วมื้อนี้ เห็นแต่คนอยู่ไกลๆพู้นเนาะ เฮาก็สิย่างไปถามทางพุ่นล่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมวิวบรรยากาศทุ่งนา โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ามาก็มาพ้อดอกกระเจียวเนาะ ดอกกระเจียวงามอหลีขอแหน่เด้อ งามแฮงพี่น้องเอ้ย เดินต่อเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยสบายดีเด้อ โดยสบายดีทางเอื้อยเด้อ อ้ามาลกก้าบ่
โดย
ไปพี่น้องเอ้ยมาฮอดพุ่นแล้วสบายดีเอื้อย
อืม มาแต่เช้าพุ่นบ่
สบายดี
อ่ามาโลกาบ่
สบายดีนะ โดยมาโลกา
แต่เช้าพุ่นบ่เอื้อย
แต่เช้า
โอ
เอิ้นหาคิดว่าสิได้เมือปะแล้วว่ะ
้ ไปหาเห็ดบ่วะ
<laughs>
<laughs> คิดว่าไปหาเห็ดซะดอก
มาลกกาทีแล้ว
โดยโดย
เออ โดย มา
มีแนวมาให้เอื้อยเอ้ยเนาะซื้อข้าวมาให้
โดย โดย โดย
โดยเห็นแต่ลูกเจ้าผู้ซื้อการหั่นบ่
โดย
โอ้เลี้ยงงัวอยู่ถามซี้มาทางพี่ว่ะ
เพิ่นบอกว่าใกล้ๆ
โดย ไปซะเมือเถียงเจ้าพุ่นแหละได้จักมัดแล้วมื้อนี้
ประมาณสามสามสิบมัดแล้ว
โอ้
โอ
สาวสามสิบ้
โดย
อีหล่ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ
คนแม่ลูกกินแล้วจ้ะ
อืม
อืม โดย
มาลูกกะนำแม่นะพี่น้องเนาะ
ลูกก้าจ้ะ
ไห้บ่เป็นหยังอะ
มาขออนุญาตเด้อไมค์ก่อน
อีหล่า อีหล่าไห้บ่เป็นหยัง เออ
ดีใจเห็น
อืม
ฮะ
น้าบ่าวมาเห็นเดี๋ยวได้ขนมมาให้เฮาแล้วแม่
บ่
โอ้ ได้ขนมแล้วดีใจ
อีหล่าเห็นแต่ไกลเลยบ่นะ
อ้ายโดย
เดี๋ยวเห็นเฮ้อแม่เพิ่น
มื้อนี้ซื้อขนมมาให้เด้อมื้อนี้ไป
<laughs> โดย
ได้ขนมมาให้
ซะเมื่อเที่ยงพุ่นแหละเอื้อย
ไปเมือเถียงเนาะ
โดย
เออ
ไกลเติบอย่างว่า
กลับเด้อเอื้อยเด้อ
ครับก่อนเด้อนำเพิ่นจนได้เนาะพี่น้องเนาะที่แรกว่าจะเมื่อปะเพิ่นก็ได้นี่
โดย <laughs> แม่นแม่น
เพราะว่าพ่อจะลูกเพิ่นซี้มาคือที่ลูกเพิ่นก็ได้ โดยลูกป้าเนาะมารับจ้างเพิ่นบ่เพิ่นให้มัดเท่าไหร่ให้ได้มัดละพันซื้อป้าไปเข้ากล่องกันกะเบิ่งงัวบ่
ตอนนี้ทางเฮาก็น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงนาเพิ่นแล้วเนาะ บ่อนพักบ่อนเซาเพิ่นแล้ว
มุมเก่ามุมเดิมพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตเด
บ่อยากแจ้งปานใด้เนาะ
อ เฮาก็ไปนำเพิ่นจนได้เนาะน้องพามี
เอามาเด้อเอื้อย เอาอยู่บ่ขนมนี่อ้ายซื้อมาให้เอาอยู่บ่เป็นเอาได้เอา
ทุจ้าก่อนลูก
ทุญาก่อน
ทุจ้า
ทุจ้า
ทุญาก่อน
ก่อน
ก่อน
ทุญาก่อนทุญาก่อน
ทุจ้าก่อน
ทุจ้าก่อน
ทุญาก่อนล่ะ
คืนนี่น่ะเออเอาล่ะอะ
<chuckles> เออ
เป็นของน้องแบมเบิดเลยบัดนี้อืมอะ
ก็มีอาหารการกินนำ
โดย
แนวอยู่แนวกิน
อันนี้อาหารการกินเด้อเด้อเป็นปิ้งโดยอะเดี๋ยวเราอยากเบิ่งอีหล่าเพิ่นกินก่อนอืมให้แกะบ่ล่ะอ่ะกินกินกินเอื้อยเพิ่นก็คือสิเมื่อยอุ้มลูกมาบักไกลๆเนาะ
โดย อืมอืมกินมันใช่บ่
แซ่บบ่นางอืมคือสิแม่นหิวได้นี่ <laughs> มื้อนี้แม่ซื้อให้กินแล้วบ่
ยังบ่ได้ซื้อแล้วมื้อนี้
โอ้
ลูกก้ายังบ่ได้เงินซ้ำ
<laughs>
โอ้
โดย
โดย มัดเท่าใดเพิ่นจ้างเจ้าน่ะเอื้อย
มัดละพัน
โอ้ มัดละพัน
มื้อละพันกีบเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย มื้อนี้ลกได้จักมัดเกาะมื้อนี้
เราก็ได้ก้าสามสิบมัดมื้อนี้
โอ้ โดย ทางเราก็มาหาเพิ่นก่อนเนาะ <chuckles>
แซ่บบ่นาง
จั่งใดก็ขอเวลาหน่อยหนึ่งเอื้อย
โดย
โดย รบกวนหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าที่แรกว่าสิเมื่อแล้วเด้หะบ่พ้อเด้เนาะอืมไปแต่เช้าพู้นบ่
แม่น
เช้าเติบ
เช้าเติบพู้นน่ะเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้อยู่เนาะเที่ยวแต่เอิ้นแม่อยู่
คิดว่า โอ้
อ๋อ
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่
<laughs> โดย
คือว่าแหละทางเพิ่นก็อยากเฮ็ดเวียกแหน่ ยากทางน้องน้อยนำ
แม่นโอ้กินคักแท้นี่
อ้าวแซ่บบ่
โดนได้กินเทื่อหนึ่งเนาะเอื้อยเนาะ
เอ้ย
อือฮึ
คิดว่าไปหาเห็ดซั้นดอกว่าโอ้บ่พ้อเอื้อยฮวแล้วสิเมื่อแล้วว่ะ
หาลูกก้าก่อนว่าบ่มีเงินแล้วก็ไปหาลูกก้า
อืม โดย
โดยทางมันพ่อเด็กน้อยก็ไปนำกันบ่
แม่นเพิ่นไปไถนาให้เขาเจ้า
อ๋อ โดยเมียไปโลกาผัวไปไถนาพี่น้องเอ้ยพ้อแต่ลูกเจ้าว่ะโอ้ว่ะแม่ไปทางใดวะอั่นพู้นแหละ
อ๋อโดย ยังโชคดีเดะนี่เอื้อย เห็นเด็กน้อยเขาเจ้าอยู่เลี้ยงวัวก็
แม่น
เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ได้มันไล่ออกมาเลี้ยงอยู่พี่มื้อนี้
เลยย่างไปถาม
อืมโดยโดย
อ๋อโดย
ตอนแลงพี่ก็ไล่มาส่งเขา
คือน้องน้องเพิ่นเลี้ยงงัวนี่เลี้ยงตามป่าตามดอนบ่
แม่น
โอ
ประมาณสามโมงแล้วก็ไล่มาส่งเขา
้ โอ้
โดย
โดย
คือเพิ่นให้นี่ปีหนึ่งนี่เพิ่นให้แบบใดเลี้ยงให้เพิ่นน่ะเอื้อย
แล้วดำนาเพิ่นว่า
อ๋
อืมโดย
จักสิได้จักสอบเพิ่นว่าสิเอาข้าวให้เพิ่นว่า
อ เอาข้าวให้
โอ้ เอาข้าวให้
คือน้องการนี่จักปีกว่าน้องการน่ะ
แปดปีเลย
น้องการแปดปีรับจ้างเลี้ยงงัวแล้วเอาข้าว
แปดปีโดย
แม่น
อ๋อ
อืม โดย
เบิ่งแหน่เพิ่นกินแหน่พร
โดย <chuckles>
จ้างเลี้ยงงัวพอได้เงินพอได้กินข้าวนำหมู่เพิ่นว่า
โดยเพิ่นว่าให้จักสอบหะเอื้อย
โดย
บอกแม่วานนี้แม่เพิ่นว่าคันเอาเงินก็ได้สี่แสนคันข้าวก็สองสอบสองสอบก็เอาแม่ว่าดีกว่าเราสิไปซื้อลูกเอ้ยว่า
แม่นแล้วข้าวแพงซ้ำคุมื้อนี้
อืมโดยแม่นแหละข้าวแฮ่งแพง
เท่าใดก็เอาแม่ว่า
โดย มื้อนี้เราซุมเรามาก็เอาข้าวมาให้เอื้อยเนาะแล้วก็
โดย
รถน่ะจอดอยู่นอกพู้นแหละเนาะเราก็สิพาอั่นเอาข้าวมาให้เอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไป
โดย
ถามมาเลยเนาะ
โดย
ข้าวสารกระสอบหนึ่งห้าสิบโล
แม่นแม่น
อ่ะ เอื้อยฮว ความรู้สึกตอนนี้แนวใดเนาะ ได้ข้าว
ดีใจ
ดีใจแรงบ่
ดีใจที่ได้มีข้าวกินแหละ ก็ได้
โดย
โดย
เหิงเติบอยู่ดอก
กุ้มประมาณจักมื้อเอื้อย
นี่บ่ได้เป็นเดือนปลายพู้นแหล้ว
โดย โอ
อ๋อ
้ เดือนปลาย
เดือนปลาย
ใจหลายพู้นล่ะเนาะเอื้อยเนาะ โอ
โดย
โด้ย
ใจ
ให้อีหล่าดีใจบ่อีนางมากินขนมพี้ไว้
มานะแม่ลูก
รู้แท้อันนี้
มาลูก มามา มาทางนี้มา
ได้กินขนมแล้วมื้อนี้น้องแบม
<laughs> โดย
เอื้อยเพิ่นก็ยิ้มได้แล้วได้ข้าวคือว่าได้เป็นเดือนหนึ่งพู้นแหละเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อ๋อ
โดย
เป็นเดือนพู้นแหล้ว บ่ได้เปลืองเพราะผลึกดอก
โดยโดย
ว่า
อืม โดย
ข้อยบ่ได้หลายคน
โดย
กุ้มเป็นเดือนพู้นแหล้ว
เรียกว่าคุ้มเป็นเดือนเติบเนาะ
โดย
โดย อ่ะเราก็มีปัจจัยเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
หรือว่าเงินจำนวนหนึ่งมามอบให้
โดย
โดย
โดย อ่ะ อีหล่านั่งก่อนลูก
ข้าวไป
อ๋อ อีหล่าอยากกินข้าวบ่
ไปอยากกิน
อยากกินข้าว
โดย
กิน
อ่ะเนาะเอื้อยเนาะ
โดยจั่งใดจั่งกินนะลูกเด้อ
ข้าวสารกระสอบหนึ่งเอื้อยเอ๋ยเนาะ
อ้าวเพิ่นว่าหยัง โดย
ข้าวสารกระสอบหนึ่งราคาเท่าใดก็เอื้อพร
อ่า หกแสนห้าสิบพันกีบ
หกแสนห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ข้าวสารนี่เป็นเงินของเอื้อยใจดีเพิ่นอยู่ทาง
โดย
ยู เอส เอ เด้อเอื้อยเด้ออยู่ทางต่าง
โดย
โดยแม่น
ประเทศเนาะ
โดย
แล้วก็ผู้ใหญ่ท่านที่สองก็คือพระอาจารย์อินเพิ่นอยู่ทางภาคใต้เนาะ เพิ่นได้ฝากมาจำนวนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะ
โดย
โดยแม่นแม่น
พรเนาะ นี่แหละ หรือว่าสี่แสนกับห้าสิบพันนะเอื้อยอะ
ห้าสิบพันกีบโดย
โดย อันนี้จำนวนเจ็ดร้อยบาทเด้อพี่น้องเอ๋ย และบัดนี้มีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งเอื้อยเอ๋ยเนาะ เอื้อยใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากมาห้าร้อยบาทเอื้อยเนาะ
โดย
หรือว่า
จ้า
สองแสนเจ็ดสิบพัน ห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะ หรือว่าสองแสนเจ็ดสิบพันเอื้อยอะ
โดย
โดยทางเอื้อยเพิ่นก็ได้รับแล้วเนาะ ท่านที่แรกก็คือเอื้อยใจดีเพิ่นอยู่ทาง ยู เอส เอ แล้วก็ท่านที่สองเนาะเอื้อยเนาะ ก็ทางเอื้อยใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเด้อ เพิ่นก็ได้ฝากให้ห้าร้อยบาทเนาะ
โดย โดย
โดยอ่ะ
โดย แล้วก็ท่านที่สามเอื้อยเนาะ
อีหล่านั่งก่อนลูก
ท่านที่สามก็คือพระอาจารย์เนาะ เพิ่นอยู่ทางภาคใต้เด้อเนาะ พระอาจารย์อิน
โดย
ทั้งสามท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญก็ฝากให้เอื้อยขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
ทุกข์อีหลีที่เพิ่นช่วยเหลือมาก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยไปมื้อหน้ามื้อในอีก ให้เพิ่นช่วยเหลือคนทุกข์คนยากไปอีก
เอื้อยดีใจบ่เอื้อย
ดีใจ ที่เพิ่นช่วยเหลือมาก็ดีใจ
โดย
ที่เพิ่นเห็นความทุกข์
โดยเอื้อย
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นก็ตื้นตันใจเนาะ
บัดนี้ก็ มีข้าวกินแล้วเอื้อยเอ้ย บัดนี้ก็เนาะ
ดีใจหลายที่เพิ่นช่วย ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
โดย
โดย
เพิ่นอยู่ดีมีแรงบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ ให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีไปมื้อหน้ามื้อในอีก
สาธุ
โดยสาธุ
เอื้อยก็ขอให้สู้ๆเด้อเด้อเนาะขอให้เป็นคนดีต่อไปแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าต่อไป โดยอ่ะจั่งใดคลิปนี้เราก็สิบ่รบกวนแล้วเนาะเราก็สิขอตัวลาไปแล้วเอื้อยเนาะสบายดีเอื้อย
โดยสบายดี
สบายดีน้องหล่าโดย
สบายดีน้องแบมเด้
โดยกลับก่อน
อ โอเค พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ทางสาวลำพรเองกับบ่าวพามีกะอ่าได้มอบสิ่งของเนาะเป็นข้าวสารแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งให้ทางเอื้อยฮวเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าถือว่ามื้อนี้เราก็มาเกือบบ่พ้อเพิ่นพี่น้องเอ๋ยแต่ก็ได้ไปนำเพิ่นเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นแหละทางเอื้อยเพิ่นก็ไปรับจ้างลกกาเนาะมัดหนึ่งพันกีบพี่น้องเอ๋ยเพิ่นก็ไปตั้งแต่เช้าๆพู้นแหละกับลูก แล้วก็ทางผู้เป็นผัวเพิ่นก็ไปไถนาเนาะเราก็บ่พ้อเพิ่นซ้ำมาเทื่อที่สองแล้วก็ยังบ่พ้อเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่ เพิ่นก็ไปรับจ้างไถนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ยังดีแต่ว่าพ้อทางอันอ่าลูกชายเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ใกล้เนาะก็เลยถามทำอิฐก็ว่าสิบ่พ้อเพิ่นแหละเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวลำพรเองก็ขออ่าฝากไว้ส่ำนี้เด้อจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมแล้วก็รับฟังเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับท้ายนี้ทางสาวลำพรก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อมายังผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือครอบครัวทางเอื้อยฮวเพิ่นเนาะอ่าเห็นความสำคัญของครอบครัวเพิ่นทั้งเป็นข้าวสารแหน่อ่าเป็นข้าวต้มขนมแหน่เนาะแล้วก็เป็นเงินคำแหน่จำนวนหนึ่งมามอบให้ทางเพิ่นตอนนี้ทางเรากับบ่าวพามีก็มอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อขอให้ท่านอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะถ้าว่าทำงานค้าขายหยังก็ขอให้ราบรื่นเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อโอเค พี่น้องเอ๋ยมาฮอดนี้ทางสาวลำพรก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันไว้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วขอบใจสบาย